ค่ะพบกับอาจารย์กิตติญาวันนี้มาพบกับคำถามที่ว่าเขาค่ะจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมค่ะอาจจะเป็นคนที่เหมือนคุยกันอยู่แล้วมันไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งค่ะจากไพ่3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3ค่ะ ให้คุณตั้งสมาธิอธิษฐานจิตนะคะเลือกไพ่มา1กองหรืออาจจะเลือกจาก หินที่คุณชอบหินอยู่นะคะหินถูกหวยค่ะกำไลพญานาคหรือว่าสร้อยคริสตัลที่มีปีเสียค่ะถ้าเลือกไพ่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบคำตอบกันค่ะก่อนจะพบคำตอบฝากกดติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะค่ะกองที่1ค่ะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมเท่าที่ดูนะคะเขามองคุณว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เป็นคนที่เขาน่าจะ คิดอยากจะสร้างเหมือนอยากอยู่กับคุณค่ะแต่ช่วงนี้ดูแล้วอะค่ะไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนห้อยหัวแต่มันเป็นลักษณะการแสดงมายากลค่ะก็คือเขาจะต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนี้ให้ได้แล้วยังเนี่ยค่ะเหมือนคนตาบอดค่ะยังคำทางค่ะ แต่ทำไมค่ะที่ทำไมต้องเป็นอย่างนี้มองว่านะคะมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยไพ่ใบนี้มาค่ะมันหมายถึงว่าเขาอาจจะคบอยู่2คน ค่ะ แล้วเขาก็อาจจะต้องคุยกับคนนู้นคนนี้ด้วยค่ะ ขอความคิดเห็นจากคนอื่นค่ะหรือฟังคนอื่นค่ะว่า เขาจะ เลือกใครดีค่ะเขาจะไปทางไหนดี ทิศทางในอนาคตของเขาค่ะ มันจะมีไพ่อยู่ใบหนึ่งนี่แหละค่ะที่มองว่าคุณเป็นคนสวยเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่เขามองแล้วว่าที่จริงเขาก็อยากอยู่ด้วยค่ะแต่ทำไมค่ะเป็นเพราะว่า ก็อย่างที่ว่าไปนะคะค่ะเขาน่าจะยังมีคนหนึ่งแล้วความสัมพันธ์มันก็ยัง เลยทำให้เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นดูแล้วความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่1เนี่ยค่ะมันยังไม่ค่อยไปไหนอะค่ะ กองที่2นะคะ ค่ะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนทั้งคู่นะคะค่ะ แล้วก็เหมือนมีการอาจจะคบ2คนค่ะดูแล้วเหมือนความสัมพันธ์บางครั้งมันก็เหมือน เด็กๆไม่ค่อยได้คืบหน้าอะไรค่ะ มีหลายครั้งที่เขาเรียกว่า รักๆเลิกๆค่ะจะอยู่จะไปมันบางทีมันคบกันก็ไม่มีความสุขค่ะแต่มันก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์ตัดกันไม่ขาดค่ะแต่ดูใบสุดท้ายแล้วนะคะดูเหมือนเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมมองดูแล้ว มันคงจะ ไปไม่รอด ค่ะ หรือคงจะได้แค่นี้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ค่ะ แฮงแมนมาอีกค่ะ คืออันนี้นะคะดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่าช่วงนี้อะค่ะเขาอาจจะเป็นช่วงที่เขากำลัง เครียดหรือว่ามีอะไรที่เหมือนเขาคิดไม่ตกหรือมีเรื่องราวอะไรที่เขายังแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ มันยังขาดแคลนมันหมายถึงว่าอาจจะบางทีคุณกับเขายังรู้จักกันไม่พอค่ะหรือว่าเขาเนี่ยนะคะอาจจะยังมีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างค่ะเพราะว่าจริงแล้วอ่ะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะเขาเป็นคนที่มีความปรารถนาดีเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องค่ะคนที่เขารักค่ะแล้วก็หวังที่จะ สุดท้ายนี่ค่ะเหมือนหวังที่จะสร้างครอบครัวค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่3ก็มองว่านะคะให้อดทนรออีกนิดนึงค่ะเมื่อเขาพร้อมแก้ปัญหาอะไรเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะมันเป็นนัยยะที่ว่าโอกาสที่จะมีการลงตัวด้วยนะคะค่ะก็ จบคำทำนายทั้ง3กองนะคะค่ะเป็นการดูโดยภาพรวมค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ